คือกสิกร ย่อมหว่านพืชบ่อยๆนี่ อ้าว ทำไมต้องหว่านพืชบ่อยๆก็มันกินบ่อยอ่ะ คุณกินครั้งเดียวแล้วคุณก็ไม่ต้องกินอีกสิคุณจะได้ไม่ต้องไป ปลูกพืชอะไร นี่นะ ชาวนาเขาก็หว่านโดยเขาไม่ขี้เกียจไม่ท้อแท้เลย ว่าเออเท่านี้พอแล้วไม่เอาแล้วจะทำให้ <laughs> ได้มากที่สุดนี่แหละ ทำไม <coughs> กสิกรย่อมหว่านพืชบ่อยๆก็เพราะว่า ข้าวเปลือกมันเป็นทรัพย์ที่สำคัญที่สุดนะ ฝนย่อมตกบ่อยๆอ้าวฝนลองไม่ตกดูเป็นยังไง เอ็นนินโยอะไรอะไรอย่างนั้นนะ ฝนไม่ตกโอ้ เรื่องใหญ่แล้วนะ พระเจ้าแผ่นดินเดือดร้อนนะฝนไม่ตกอ่ะไปนั่งเฉยเมยไม่ได้ เดือดร้อนไปถึงหลายเรื่องเลยแห่นางแมวแห่บั้งไฟ พญานาคอะไรก็ไม่รู้ละบั้งไฟ เงินล้านก็ไม่รู้อ่ะจะให้ฝนตก ชาวนาก็ย่อมไถนาบ่อยๆนี่ พอฝนมันตกบ่อย ก็ต้องไถนา เพราะว่ามันต้องพึ่งกัน นะเม็ดพืชต้องอาศัยฝน ชาวนาก็ต้องอาศัยข้าว แว่นแคว้นย่อมบริบูรณ์ด้วยธัญชาติบ่อยๆโอ้ ธัญชาตินี่มันอะไรอ่ะ ก็อาหารที่มีประโยชน์นะ คำว่าตกบ่อยๆก็คือฝนมันไม่ได้ตกวันเดียวแล้วหยุด ถ้าตกวันเดียวแล้วหยุดก็ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีฝนตกวันเดียวแล้วหยุด ก็ต้อง เตรียมตัว ไปอยู่โลกหน้าได้ ตกอยู่แล้วอยู่แล้วเล่าเล่า ทุกๆวันทุกๆปีชนบทก็ย่อมมั่งคั่งโดยอาการอย่างนี้นี่แหละ เป็นเรื่องปกติของการเกิดบ่อยๆของธัญชาติ ของแว่นแคว้นต้องบริบูรณ์ ยาจกก็ย่อมขอบ่อยๆนี่ยาจกเขาก็มีอยู่เยอะแยะ ยาจกแปลว่าอะไร ก็ ผู้ที่ สมควรแก่การขอ ยาจกในที่นี้ก็คือพระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงอ้างถึงพระองค์เพราะความที่พระองค์ทรงฉลาดในเทศนา ก็เพราะว่านักบวชเขาละทิ้ง บ้านเรือน กามคุณไปแล้วเขาก็ไม่มี ทรัพย์สมบัติที่จะมาบริโภคเขาก็ต้องมาบิณฑบาต กับ คนที่ยัง มีบ้านมีเรือนมีโภคทรัพย์อยู่ คนมีศรัทธา เขาก็ให้ทานคนไม่มีศรัทธา ก็ไม่ให้ทำไมอ่ะ ก็ ไม่เชื่อว่าการให้นะ มันได้กว่าตนีเอาไว้ นี่แหละ ทานบดีก็ให้บ่อยๆนี่ ทานบดีนี่คือใครก็ผู้เป็นใหญ่ในการให้ทาน ก็คิดแต่จะให้จะให้จะให้ ส่วนไอ้ตนีบดีนี่เขาเรียกอะไรมัชชิมัชริยะบดีผู้เป็นใหญ่ในความตนีมันก็คิดว่ากูไม่ให้กูไม่ให้ตายกูก็ไม่ให้ยอมตาย กูยอมตายกูไม่ให้ใครยอมตายกูไม่ยอมให้ กูต้องตายไปกับไอ้ความตนีนี่แหละ ถ้าบดีให้บ่อยๆแล้วก็เข้าถึงสวรรค์บ่อยๆเพราะว่าเขาเชื่อ ว่าให้แล้วจะได้ถึงสวรรค์ ด้วยการให้นี่แหละ เอาโยมเชื่อไหมล่ะ ว่าให้แล้วเนี่ย จะเป็นเหตุให้ไปสู่สวรรค์ บางคนไม่เชื่อ มาหลอกกันได้ยังไงอะฮะ อะไรให้นิดเดียวไปสวรรค์เสวยอะไรได้ยังไง นะ หลอกลวงกันนี่หว่านี่ อืม แล้วคุณจะไปสวรรค์ด้วยตนีเหรอ จะไปสวรรค์ด้วยริษยาด้วยโลภโกรธหลงเหรอ ไปอันนั้นได้ ถ้าคุณไปด้วยโลภโกรธหลงริษยาตนีได้ที่สวรรค์แล้วนรกจะให้ใครอยู่อ่ะฮะ อืม น่าคิดเนาะ แต่เอาละ ไม่เป็นไร ทานบดี ให้บ่อยๆแล้วก็เข้าถึงสวรรค์บ่อยๆเพราะว่า เขามีปัญญารู้รู้ว่าไง เยนังททันติสัทธายะวิปัสสเนนะเจตสาตเมวะอนังภาจติอัสมิงโลเกปรัมหิจา ตัสมาวินัยยามัชเชรัง ดัชชาดานังมราภิภูปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง ชนเหล่าใดมีใจเลื่อมใสย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธาข้าวนั้นแลย่อมค้ำจุนเขา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะเหตุนั้นบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินเสียแล้วให้ทานเพราะว่าบุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้าชะนี้แหละเรามีทรัพย์สมบัติมากทรัพย์สมบัติก็ไม่ทำให้เราไปสวรรค์ เราตระหนี่มากก็ไม่ได้ทำให้ไปสวรรค์แต่ทำให้ไปนรก แต่เรามีทรัพย์สมบัตินิดเดียวแต่เรามีศรัทธา หรือเราไม่มีทรัพย์เลยก็ได้เรามีศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัยในกรรมในผลกรรมเราไปสวรรค์ แต่ถ้าเรามีสมบัติ <coughs> ด้วยมีศรัทธาด้วยโอ้ไปสวรรค์ สบายมากเลยไม่ได้ไปชาติเดียวไปไม่นับชาติไม่ได้นะ อย่าไปนึกว่าไปสวรรค์ชาติเดียวแล้วกลับมาเป็นมนุษย์ตกนรกอีกไม่ไม่ใช่ เป็นเรื่อง ท่านทั้งหลายก็จะต้อง ฟังธรรมพุทธเจ้าให้มากกว่านี้ไม่งั้นท่านทั้งหลายก็จะถูกไอ้คนตนีมันมาหลอก ไปให้ทำไมสมณะหัวโล้นนี่มันไม่ได้มีความดีอะไรวันๆมันก็เลย เอาแต่ <coughs> นอนหลับเอาแต่เล่นหมากรุกเอาแต่ใบ้หวยดูหมออะไรมันไม่ได้ความอย่าไปให้มันนี่ อืม แล้วตัวคุณดีกว่าพระภิกษุเขาเหรอ ดีกว่าที่ผมดีกว่านี่ไงผมทำมาหากินผม มีทรัพย์สมบัติมากเพราะผมทำมาหากิน นะ <laughs> การที่มีทรัพย์สมบัติมากไม่ได้แสดงว่าเป็นคนดีกว่านะ <laughs> ถ้าเช่นนั้นพระภิกษุที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นคน ที่เลวที่สุดเพราะไม่มีทรัพย์สมบัติ อ่า เป็นอย่างนั้นเหรอ คนที่มีทรัพย์สมบัติมากแล้วเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ คุณคิดว่าไอ้ทรัพย์สมบัติมันทำให้ความดีเกิดขึ้นแก่คนที่เป็นเจ้าของได้เหรอ โอ้ถ้าเช่นนั้น ถ้าทรัพย์สมบัติมันทำให้คนเป็นคนดีได้นะนะ ในโลกนี้ มันไม่น่าจะมีคนเลวเลยนะเพราะแต่ละคนมันก็มีทรัพย์สมบัติทั้งนั้นนะ อย่างน้อยมันก็มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นเหรอ ทานบดีให้บ่อยๆแล้วเข้าถึง สวรรค์บ่อยๆผู้ต้องการน้ำนมย่อมรีดนมบ่อยๆเออ ต้องการอะไรก็ต้องไปหาอันนั้นมา ผู้ต้องการน้ำนมได้แก่ผู้รีดนมโคเพราะน้ำนมเป็นเหตุจริงอยู่ชนเหล่านั้นไม่ปรารถนาน้ำนมคราวเดียวเท่านั้น ย่อมปรารถนารีดโคนมบ่อยๆโอ้ กินข้าวครั้งเดียวที่ไหนล่ะ ก็ต้องกิน วันละตั้ง สามสี่ มื้อ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีดนมบ่อยๆเพราะนมเป็น อาหารที่ ดีที่สุดนะ ลูกโคย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆอ้าว ลูกโค มันก็อยากกินนมอ่ะมันก็ต้องเข้าหา บุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆโอ้อันนี้ทุกอริยสัจนะเพราะมันหิวชีคัจฉาปรมาโรคา พุทธเจ้าตรัส ชีคัจฉาปรมาโรคา สังขาราปรมาดุขาเอตังยัตวายถาภูตัง นิพพานังปรมังสุขัง ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งความหิวนี่คืออะไรนักอภิธรรมตอบได้ไหม ก็คือไฟธาตุในกระเพาะ แต่ทางวิทยาศาสตร์มันเรียกน้ำย่อยนะจริงๆมันเป็นไฟธาตุเกิดจากกรรมมันออกมาแล้ว มันก็มาย่อยกระเพาะอ่ะดิ ก็เลยเกิดอาการแสบท้องก็คือหิวนั่นแหละ เป็นโรคอย่างยิ่งคือรักษาไม่หาย คุณแน่มาจากไหนคุณเป็นหมอเก่งแค่ไหนหมอชีวกด้วย รักษาโรคหิวไม่หาย มีคนที่รักษาโรคหิวหายคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือ รักษา ให้ ตัณหามันสิ้นไปจากชีวิตนั่นแหละ ความหิว ก็จะไม่มี ในภพต่อๆไป เพราะฉะนั้นชีวิตคนเนี่ยมันทุกข์จริงๆ อย่างที่ว่าน่ะ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่งมันลำบากดิ้นรนยืนเดินนั่งนอนหายใจอะไรนี่ เป็นอาการของทุกข์อริยสัจทั้งสิ้นแต่คนไม่รู้ คุณไม่รู้หรือว่าไอ้ชีวิตคุณคือทุกข์อริยสัจไม่รู้ ไม่รู้แล้วคุณจะไปละมันได้ยังไง คุณต้องรู้มัน มันเป็นทุกข์อยู่แล้ว ก็ที่อาการที่มันเป็นอยู่ตลอดนั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กับไอ้อุปทานขันธ์ห้าอัตภาพเนี่ยมันคือทุกข์อริยสัจทั้งสิ้น มันมีการเกิด แล้วก็มีดับแล้วก็เกิดอีกดับอีก ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่หยุด หิวข้าวกระหายน้ำมันก็ไม่เคยหยุดนะ การลืมตาดูการเงี่ยหูฟังมันก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ คนเขลาย่อมเข้าถึงครันบ่อยๆอ้าวนี่ อ่าอธิบายตรงนี้ก่อน บุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆหมายความว่าสัตว์นี้ย่อมลำบากและดิ้นรนด้วยอิริยาบถนั้นๆก็อยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอะไรมันก็ลำบากด้วยอันนั้น เพราะมันเป็นทุกข์อิริยาบถนั้นเป็นทุกข์อริยสัจ แต่เราไม่ค่อยกำหนดเนาะ เนี่ยอาตมามา <coughs> รำคาญ มีทุกข์อยู่ตรงปากตรงนี้ก็ต้องเอื้อมมือมาทำ นั่งเฉยไม่ได้ ทำไมเพราะทุกข์มันอยู่กับ ไอ้รูปขันธ์นี่แหละ เนี่ยลืมตาดูก็มีทุกข์ทำไมอ่ะ ลมแอร์มันเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย นั่งตรงๆก็ไม่ได้ต้องนั่งเอียงๆเพราะมันเริ่มเมื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้น ลำบากและดิ้นรน ด้วยอิริยาบถบ่อยๆคนเขลาย่อมเข้าถึงครันบ่อยๆอ้าวคนโง่นะคนฉลาดไม่เข้านะ ครันก็ได้แก่ท้องสัตว์เดรัจฉานมีสุนัขบ้าช้างจอกเป็นต้นหมายความว่าไม่ได้ คนเขานี่ไม่ได้เข้าในท้องดีหรอก ก็ไปเข้าในท้อง สัตว์เดรัจฉานหรือเกิดฟลุกมีบุญอะไรบ้างมาเกิดใน มนุษย์ก็ไปเข้าท้องคนยากจนซะอีกโอ้ยุ่ง นี่สำคัญก็คือสัตว์ย่อมเกิดและตายบ่อยๆนี่ รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย ว่าเกิดและตายบ่อยๆบ่อยๆแค่ไหนอะ ก็เอากระดูกที่เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยของเราเองอ่ะ เอามา รวมกันไว้นี่มากกว่าภูเขาเวปุระซะอีก มันเกิดมา นานมากเลยนะ เกิดตายเนี่ยเป็นมนุษย์เอาเฉพาะเป็นมนุษย์เนี่ยเอาไม่ต้องไปเป็น สัตว์ในอบายหรือเป็นเทวดานะเทวดามันไม่มีซากศพนะ บุคคลทั้งหลายย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆโอ้ยอะไรกันนี่ นำสัตว์ที่ตายแล้วไปป่าช้าไปกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ เดินหน้ามุ่งเข้าหาเมนเป็นปปชไปป่าช้า แต่ว่าอวดเก่ง กูแน่กูเก่งกูไม่ยอมโดยเฉพาะตัวปปชตัวจริง เก่งจริงๆปปชเนี่ย ทำไมอ่ะ ก็มีอำนาจตัดสินว่าคนไหนผิดคนไหนถูก นะ แต่ไม่เคยตัดสินตัวเองว่าตัวเองนี่เกิดบ่อยๆนะ เป็นปปชไปป่าช้าบ่อยๆไม่รู้นะเดี๋ยวก็จะตายอีกแล้วนะ อาตมาไม่เป็นปปช อย่างเดียวเป็นคสช คือคอยสิ้นชีพ ก็คอยมาตลอดหลายปีแล้ว เดี๋ยวคงไม่ต้องคอยแล้วล่ะตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ ก็ตายอีก ก็ถูกเขาเอาศพไปทิ้งป่าช้าสมัยนี้ก็ไม่ได้ทิ้งแล้วนะเอามาเผา อืม ส่วนผู้มีปัญญาถึงจะเกิดบ่อยๆก็เพื่อได้มรรคแล้วไม่เกิดอีกเนี่ยสำคัญตรงนี้เอง ไอ้ที่มาเกิดเนี่ยเพื่อจะได้เจริญ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดหรือได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปด พระนิพพานชื่อว่ามรรคก็คือให้ได้นิพพาน ทำไมถึงพระนิพพานเป็นมรรคเพราะไม่เกิดอีกอธิบายว่าได้พระนิพพานนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะแสดงปุณณปุณธรรมธรรมที่เกิดไว้หกสิบหกประการอย่างนี้ ภรรยาอาพราหมณ์อุทัยพร้อมบุตรภรรยาพวกมิตรและญาติเลื่อมใสก็ได้ถวายบังคม แทบพระยุคลบาทของพระพิพากเจ้า นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ พระพิพากเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วอุทัยพราหมณ์ได้กราบทูล พระพิพากเจ้าว่าข้าแต่พระโคดม ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักใครฟังธรรมแล้ว ต้องกล่าวคำนี้ออกมานะในใจก็ได้หรือออกมาข้างนอกเลยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องพูดออกมาข้างนอกนะ ข้าแต่พระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายคือหลายอย่าง ดุจหงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปคือดวงไฟในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักมองเห็นรูปได้ ข้าแต่ท่านพระโคดมข้าพระองค์ขอถึงผู้มีพระภาคเจ้ากับพระทังและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอุทัยสูตรจบ ปกติตัวเองนี่ นับถืออะไร ไม่ได้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นับถือไอ้ทรัพย์ของตน แล้วก็นับถือไอ้ ความตนีของตน ว่ามันให้ความสุข ทรัพย์ก็ให้ความสุขความโลภก็ให้ความสุขลูกเมียก็ให้ความสุขโอ้ย มันจริงหรือ ถ้าหากว่าไอ้ทรัพย์สมบัติความตนีลูกเมียความโลภเนี่ยให้ความสุขได้ ถ้าให้มันได้ถ้ามันได้จริงๆได้ความสุขจากสิ่งเหล่านี้จริงๆอะนะในโลกนี้ไม่มีใครมีทุกข์หรอกโยม ทำไมอ่ะมันก็มีทรัพย์มันก็มีตนีมันก็มีโลภมีลูกมีเมียกันได้หลายๆคนด้วยลูกเมียมันอะมีผัวอะไรได้ แล้วมันสุขไหมมีสุขไหมล่ะ เอาเฉพาะง่ายๆมีทรัพย์นี่แหละ แล้วเวลาที่ จะต้องเสียภาษี ที่เราต้องมีทรัพย์เป็นยังไง เอามันยุ่งยากนักไม่เสียมันซะเลยโกงมันก็แล้วกัน อ่ะแล้วเวลาทรัพย์มันพินาศไปด้วยไฟด้วยน้ำด้วย โจรด้วย ไอ้คน ที่เขามีอำนาจออกกฎหมายมาริบหรือว่าไอ้ทายาทเร็วๆมาเอาไปทำไงอ่ะทรัพย์ของคุณนั่นแหละ คุณคิดว่า มันให้ความสุขไหมล่ะ หรือว่าคุณมีโภคสมบัติมาก อะไรจะตามมาพุทธเจ้าก็บอกความประมาทมัวเมา ความกำหนัดติดในกามคุณห้าละเมิดธรรมในผู้อื่น จะตามมา มีจำนวนมากเลย อยู่ปกติจนๆก็ไม่เท่าไหร่พอรวยขึ้นมาแล้วบ้าไปเลย นะ บ้ายังไงอ่ะ เลิกกับเมียไปเลยหาเมียใหม่ อ่าอ่าทำอะไรอีก ใครเราหมั่นไส้ จ้าง มือปืนไปเก็บมันซะเลยเรามีเงินเยอะนี่เห็นไหมล่ะ นี่แหละ เป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับ คนโง่ทั้งหลายที่ถือเอาทรัพย์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิต ทั้งทั้งที่ คนฉลาดทั้งหลายเขาก็บอกโทษของการมีทรัพย์มากไว้เยอะแยะ อย่าว่าแต่ทรัพย์ เลย มีเมียมากมี คนรักมากก็มีทุกข์มากนะอ้าว กลับมาที่กุณาละ ชาดก นี่ อะไรบ้าง ปุกุณาละซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เป็นนกดูว่าวเนี่ยสอน สหาย ซึ่งเป็นนกดูว่าวเหมือนกัน ว่าสหายปุณมุขะพึงทราบเถิดว่าหญิงเป็นคนประทุษร้ายสามี ด้วยเหตุยี่สิบห้าประการนี่ สามีเลี้ยงดูอย่างดีได้เงินมาก็เอามาให้ไม่ขาดไม่เหลือเลย เมียก็ให้เอาไปกินข้าวยี่สิบบาท ยี่สิบบาทตอนนี้กินข้าวไม่ได้แล้วนะ น่าจะตั้งสักร้อยบาทก็ยังไม่ค่อยอิ่มอีกนะอ่ะ เอาละแต่เอาละ เมื่อผู้หญิงภรรยามัน เป็นคนประทุษร้ายสามี มันก็ ทำอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ สามี ซึ่งเป็นมิตรที่ดีมิตรที่ดีมียังไง อันนี้พูดถึงสามีที่ดีนะไอ้สามีเลวก็เออก็แล้วกันไป มิตรมีอุปการะมากมิตรแนะนำประโยชน์มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มิตรมีความรักใคร่ ใครได้สามีแบบนี้ก็อู้หู ได้ สิ่งวิเศษสุดๆมาเลยนะ แต่ว่าหญิงมันไม่เห็นคุณสามีมันเป็นมิตรชั่ว ก็คือเป็นมิตรปอกลอกมิตรดีแต่พูด มิตร หัวประจบมิตรชักชวนทางชิบหายนี่ มันก็เลย อยากจะมีชู้อยากจะมีผู้ชายใหม่ ก็เลยทำเหตุยี่สิบห้าประการคือพรรณนาการไปแรมคืนแก่สามี ไม่ระลึกถึงสามีที่ไปแรมคืน นี่ไปให้สามีไปอยู่ที่อื่นนะปะไปไปนอนที่อื่นนะ ไม่ยินดีกับสามีที่กลับมาแล้วกล่าวโทษสามีไม่กล่าวคุณแห่งสามีโอ้ย สามีฉันเนี่ยมี ความชั่วร้ายมากเลยอ้าว แล้วเขาเลี้ยงดูคุณเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนดีบ้างเหรอ โอ้ยฉันไม่เคยให้เขามาเลี้ยงดูหรอกนี่นี่ อืม แล้วมันอยู่กันยังไงเนี่ย อ๋อฉันเป็นคนเลี้ยงดูสามีเองเออดีเนาะ ไม่กล่าวคุณแห่งสามีประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่สามีไม่ประพฤติสิ่งที่มีประโยชน์แก่สามีกระทำกิจ ที่ไม่สมควรแก่สามีไม่กระทำกิจที่สมควรแก่สามีนุ่งห่มอย่างกระชับเข้านอน นอนเบือนหน้าไปทางอื่นนอนพลิกกลับไปมาทำวุ่นวายนอนถอนให้ใจยาวทำละถมทุกข์ไปอุจจาระปัสสาวะบ่อยๆประพฤติตรงกันข้ามได้ยินเสียงชายอื่นย่อมเงี่ยหูฟังล้างผลาญทรัพย์สมบัติทอดสนิทชิดเชื้อกับชายผู้คุ้นเคยออกนอกบ้านเที่ยวไปตามถนนเสมอประพฤตินอกใจไม่เคารพในสามี มีใจคิดประทุษร้ายยืนอยู่ที่ประตูเนืองๆทำให้เห็นรักแร้อวัยวะและนม ไปเพ่งมองดูทิศต่างๆสหายปุณณมุขะพึงทราบเถิดว่าหญิงเป็นคนประทุษร้ายสามีด้วยเหตุยี่สิบห้าประการนี่แหละอ้าวถ่ายแล้วนก นกมันมารู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยตายแล้วเนาะ อาตมายังไม่รู้เรื่องเลย ว่าหญิงมันคิดจะ มีชู้เนี่ยมันทำตัวแบบนี้ โอ้ยเรานี่มันโง่ดักดานจริงๆเนาะพระโพธิสัตว์ ไม่ได้เป็นมนุษย์แต่กลับรู้ได้ ในเรื่องนี้มีคำกล่าวเป็นคาถาอีกส่วนหนึ่งว่าโอ้หญิงพรรณนาการไปแรมทางไกลแก่สามีไม่เศร้าโศก ถึงการไปของสามีการเห็นสามีกลับมาก็ไม่แสดงความยินดี ไม่กล่าวคุณแห่งสามีในการไหนๆอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้ายหญิงเนรคุณ หญิงอกตัญญู มีเยอะแยะเลยโยม อืม บางทีเราก็เป็นเองเราเคยเกิดเป็นหญิงแบบนี้มาแล้วอาตมาเคยเกิดมาแล้วแล้วก็อาจจะเป็นหญิงเลวแบบนี้หลายแสนชาติก็ได้ หญิงมาผู้ไม่สำรวมประพฤติประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่สามีทำประโยชน์ของสามีให้เสื่อมกระทำกิจที่ไม่สมควรแก่สามี นุ่งห่มกระชับเข้านอนนอนเบือนหน้าไปทางอื่นอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้าย สามีก็ต้องสังเกต อ๋อมันเกลียดเราแล้วเนาะ อ่า เราก็ควรจะหนีมันดีกว่า หญิงนอนพลิกกลับไปมาทำวุ่นวายนอนถอนหายใจยาวทำระทมทุกข์ไปอุจจาระปัสสาวะบ่อยๆอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้ายหญิงประพฤติตรงกันข้ามกระทำกิจที่ไม่สมควรแก่สามี เงี่ยหูฟังเมื่อชายอื่นพูดอ้าว สามีฟังสามีพูดไม่ฟัง แต่ชายขี้หมาขี้โม้มาพูดนี่โอ้ยเรื่องสำคัญเลย ล้างผลาญโภคสมบัติกระทำความสนิทสนมชมชอบกับชายอื่นอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้าย หญิงทำทรัพย์สมบัติที่สามีได้มาโดยความลำบากหามาได้โดยฝืดเคืองเก็บสะสมไว้ด้วยความยากแค้นให้พินาศไปโอ้โห มันอะไรกันนี่นะ อืม ไม่ได้เห็น คุณความดีของสามีเลยนะ กูมีหน้าที่ทำลายทรัพย์ที่สามีหามาเขาเรียกภรรยาโจร หรือภรรยาเป็นเจ้านายแต่ถ้าร้ายสุดภรรยาเป็นเพชฌฆาต ใครได้ไปก็เตรียมต่อโลงไว้ด้วยเนาะ อันหนึ่งทำความสนิทสนมชมชอบกับชายที่คุ้นเคยกันอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงประทุษร้าย หญิงออกจากบ้าน หญิงออกนอกบ้านเที่ยวไปตามถนนเสมอมีใจคิดประทุษร้ายในสามีเป็นนิจเป็นผู้ประพฤตินอกใจปราศจากความเคารพอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้ายโอ้ กี่อย่างเนี่ย โอ้อ่าน ไปรู้ไปนี่ก็กลัวเลยนะเนี่ยหญิงยืนอยู่ที่ใกล้ประตูเนืองๆแสดงนมบ้างรักแร้บ้างให้เห็นมีจิตวอกแวกเพ่งดูทิศต่างๆอาการเหล่านี้เป็นลักษณะของหญิงผู้ประทุษร้ายแสดงให้ใครดูก็ให้ผู้ชายดู แม่น้ำทั้งปวงอันนี้เป็นถ้อยคำที่ไพเราะมากนะ แม่น้ำทั้งปวงมีทางคดเคี้ยว และป่าทั้งปวงรกด้วยไม้ฉันใดหญิงทั้งปวง เมื่อได้ช่องที่ลับพึงกระทำกรรมอันชั่วช้าลามกฉันนั้น ถ้าว่าพึงได้โอกาสก็คือเวลานะ ที่ลับหรือพึงได้ช่องเช่นนั้น หญิงทั้งปวงพึงกระทำกรรมอันลามกชั่วช้าเป็นแน่ไม่ได้ชายที่สมบูรณ์อื่นก็ย่อมทำกับคนเปลี้ย ในพวกนารีที่หลายใจผู้เป็นผู้กระทำความเยื่อยุยั่วยวนแก่ชายทั้งหลายไม่มีใครข่มขี่ได้ ถ้านารีเหล่าใดแม้จะ ทำให้พอใจโดยประการทั้งปวงก็ไม่ควรวางใจในนารีเหล่านั้นเพราะว่านารีเหล่านั้นเสมอด้วยท่าน้ำก็คือใครไปใช้ได้ท่าน้ำใครจะไปห้ามได้ไง เฮ้ยไอ้คนนี้ มาใช้ท่าน้ำไม่ได้แม้แต่หมาหมูมันยังเดินลงน้ำด้วยท่าน้ำได้เลยเพราะนั้น นารีก็คือท่าน้ำนั่นแหละคือเป็นที่สาธารณะใครๆมาใช้ได้หมด เหมือนกับแผ่นดินเหมือนกับ แม่น้ำ เหมือนกับ อากาศใครๆก็หายใจเอาได้